สวัสดีค่ะ <laughs> ทักทายยามมื้อเช้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มุกแมว คู่หูดูโอ มุกแมว อุ๊ย นานมาก ๆ เลยนะที่จะได้มาเจอกัน
<chuckles>
<chuckles> เพราะว่า
มื้อนี้เราอยู่ไสมื้อนี้
ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพ โอ๊ย นาน ๆมาที
โรงแรมบางกอกโอเอซิสเนาะ
อ่า บางกอกโอเอซิส บรรยากาศด้านหลังเสียงน้ำตก
โอ้
โอ๊ย บรรยากาศดี ๆ ๆ นะคะ
ชิล ๆ ๆบรรยากาศ
ชิลๆ นะคะ พามุกวรพงษ์มาเปลี่ยนบรรยากาศบ่แม่นดอกเนาะ เพราะว่าก็คือเตรียมตัวที่จะไปส่งลูกนะ มารับลูกมื้อนี้
ครับ
เพิ่นจะไป อ่าใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน
อืม
ฝากแม่ ๆ หยังเกาะ
เอ่อ อยู่ตาม อ่า อยู่ฝรั่งเศส
อ่าแม่ภาวิตรีอยู่ฝรั่งเศสนะคะ
ปาวิตรีเนาะ
อย่างน้อยก็อยู่คนละเมืองก็เออก็ฝากเพิ่นไว้แล้วล่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิโทรหาเพิ่นนะคะว่าลูกสาวสิเดินทางแล้ว
เบิ่งแยงเบิ่งแยงแหน่เด้อลูกหลานแหน่เด้อ
ถ้ามีโอกาสจั่งใดเพิ่นก็สิได้พ้อกันก่อนเราอยู่ดอกนะคะก็
ครับครับ
ไปเจอกัน ก็อย่างน้อยก็อุ่นใจว่ามีแม่ภาวิตรีอยู่หั้น อ่า ว่ามาเว้าถึงเนาะ ช่วงของการเปลี่ยน การ อ่า หยังเกาะ มื้อนั้นก็คือปิดวง
ปิด ปิด ปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์
ปิดฤดูกาลอาของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็จะเห็นโพสต์ต่าง ๆต่าง
อา
ๆ ต่าง ๆ เนาะ
อา
ไหล ๆ ออกมา มีบางคนที่ออกไปหยังเกาะ ดำ มาเดินทางตามฝันเจ้าของแม่นบ่
อา
ไปเฮ็ดอ่า
ๆ
วงใหม่บ่หรือหยังเราก็บ่รู้จัก อันนั้นก็แล้วแต่ เราก็ท่าติดตามตอนต่อไปว่า
อือ ๆ
เพิ่นจะเฮ็ดแบบใดแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าที่ ที่เราดีใจอีกอันหนึ่งก็คือ เห็นโพสต์ของบอสโจอีกอันหนึ่ง
ศิลปินศิลปินอืม
เพิ่นโพสต์มางูๆ งิๆ อุๆ อิๆ กันแม่นบ่เออ
เออ ๆ ๆ
เราก็ตามติดว่า เออ มีหยังเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นก็น้องมานะ
เพชรบ้านแพง
น้องมานะเพิ่นก็ขึ้นข้อความมา ก็มานะชัยสาวน้อยลำเพลินโชว์ <laughs> คือหยังน้อบาดนี้
ก็ เอะใจอยู่ อ้าว เขา เพิ่นคือว่ารับเชิญวงสองน้อแม่นบ่
เออ ๆคือมาร้องเพลงหลายเพลงแท้นะ
อืม
ปกติคันเชิญมาอาจจะมาแค่เต้นซื่อซื่อบ่
อ่าเปิดตัวเปิดตัว
หรือเออ ๆ ก็พอสงสัย
เป็นนัย ๆ เนาะเป็นนัย
เป็นนัย
ๆ
ๆ อยู่
ส่งซิกมาเป็นนัย
เออ
ๆ ว่า
แล้วก็งูงิๆ ใส่กัน เราก็เลย เออ ก็ ก็ลุ้น ๆ มามื้อหนึ่งสองมื้อพู้นล่ะเนาะ เว้าง่ายง่าย แล้วก็เห็นเห็นโพสต์ที่ออกมาชัดเจนว่านำโดยพ่อวัดของน้อง
ครับครับ วัดศิวดล
เออ วัดศิวดล แล้วก็ตามด้วยผู้สนับสนุนบ่ เพิ่นใช้คำว่าผู้สนับสนุน
พุ
เป็น
อ่า คน อ่า คนเป็น เป็น เป็นน้องรักเพิ่นน่ะ ตามติดมานำกันเลย
เออเออก็มีนับ นับสุรศักดิ์
ณัฐสุรศักดิ์
มีมานะ เพชรบ้านแพงอา
ที่ว่าอ่า ชัด ชัดเจนเนาะ ชัดเจนเออ
ค่ะชัดเจนมาก แล้วก็สิมีผู้อื่นตามมาอีกเราก็บ่รู้จัก
อัน ณัฐ ไอ้ ณัฐ สุรศักดิ์นี่คือคล้าย ๆ ว่าไปฟังเขาเว้าแล้วก็พระเอกวัดเพิ่น อ่า ร้องขอมาว่าอยากให้น้องมามา
อ๋อค่ะ
มาช่วย
เออ
มาช่วย
ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าของ อ่า น้องมานะเพชรบ้านแพงนี่ บอสโจเป็นคนเอ่อว่ามา
เออ
เอา จิ้มเลย จิ้มเลย
เออ ก็ดีใจนะ
<chuckles>
พ่อ ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี ก็ดีใจ หนึ่งในนั้นก็รวมทั้งคุณครู <laughs> เราก็
อ๋อมาเบิ่งบทบาทใหม่เดะเพิ่นมาอยู่วง
เออ ฮ้วย มาเป็นดาวดวงเด่นเดะ
เอ่อ อ๋อ บ่ได้ว่าแหล้ว
คล้าย ๆ ว่าตั้งใจว่ามาให้เป็นดาวดวงเด่น พ่อ ๆ แม่ ๆ หลายคนน่ะคือ มีแต่บอกว่าคุณครูน่ะคือบ่ว่าจั่งใด จริง ๆ เราก็ตามติดเรื่องของน้องมาโดยตลอดนะเออรอว่าสิถึงมื้อใด
เรารออยู่เรารอวันเวลาอยู่ มันจัดสรรมาอยู่
ออกตัวแรงก็บ่ได้ เห็น เห็นมาเป็นแบบนี้แล้ว
อืม
ต้องดีใจนะคะ ต้องดีใจ
ดีใจ
เว้าถึงเพิ่นเมื่อคืนนี้ก็เฮ็ดคลิปว่าดีใจนำเพิ่นเดะ บัดนี้มา มื้อนี้มามีมุกวรพงษ์มา เพราะว่าเรานี่คือติดตามเรื่องราวของน้อง ครูแมวเหมียวนี่เฮ็ดเรื่องน้องมาตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นขึ้นเวที ตั้งแต่เอามือไป อั่น จับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ดราม่ามา ต่อสู้กันมา
บ่ได้จับ ผาย ผายมือซื่อผายผายผายแค่นี้ซื่อ
เออผายมือเนาะเออนั่นล่ะ เออ นะคะ แล้วก็ดราม่ากันมา
ไป
เราก็โดนดราม่ามานำกัน <chuckles>
หลายเรื่องหลายราวหลายเรื่องหลายราวเป็นประเด็นอืม
อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ ดีใจอยู่เป็นส่วนหนึ่งของเพิ่น
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
อืมตามติด
เรา เราบ่แม่นว่า ไอ้ เป็น เขาเอิ้นว่าหยัง เป็น เป็นเสาหลักดอก แต่ว่าเป็นผู้สนับสนุน
ค่ะ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือตามติดชีวิตของเพิ่นมาตลอด
อาส่วนหนึ่ง
แล้วให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ
ครับ
ถึงแม้จะ ทุกคนจะเห็นอยู่ดอก เราบ่ต้องไปเว้าหลาย คือหมายความว่าพ่อ ๆ แม่ ๆ เพิ่นเห็นเราว่าเรานี่เป็นไปแล้วก็ดำเนินตามกันมาตลอด จนกระทั่งเพิ่นไคแหน่ เราก็ อ่า แอบเบิ่งห่างห่างก็ตามเบิ่งการเติบโตของเพิ่นตลอด
อา ๆ
ก็บ่ได้ บ่เคยเห็นว่าถิ้มมานะจักเทื่อเดะ มื้อเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงแบบถือว่าเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
เป็น เป็นการ อั่น เริ่มต้น เอิ้นว่าก้าว อีกก้าวหนึ่งของน้องเลยนะ
เออแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในในอีกระบบของการเป็นนักแสดงของเพิ่นเดะ
ก้าวก้าวน้อย
เป็นศิลปินของเพิ่น
แม่น ๆ ๆ
ก็รอเบิ่งว่าบทบาทมาคราวนี้คือน้องต้องเด่นนะ
ต้องมีบท
ต้อง อา ต้องบทเด่นแน่นอน
ต้องมีบทมีบทมีบท ท่าเบิ่งเลย
ผมบอกแม่แม่นี่จับมือกันให้แน่น กลมเกลียวกันให้ได้ตลอดแบบนี้
อันนี้ อันนี้เป็นเด็ก เด็กปั้นของแท้เลย ของบอสโจเลยเด็กปั้นของแท้เลย
อืมแม่นแม่นเพิ่นเพิ่นยังว่าบ่ บ่เสียแรงไปรับอยู่บ้าน
แม่น
อ่า เราก็ต้องภูมิใจเดะ พ่อพ่อแม่หลายหลายคนเมื่อก่อนนี่ มื้อใดเพลงสิออก มื้อใดสิแต่มื้อใดสิเข้าห้อง
อืมอืม
ห้อง แม่นบ่สมัยแต่กี้น่ะ ไปถามจนเขาก็ฮ้าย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 
แม่น
มันก็ต้องถึงเวลาเพิ่นก็เบิ่งอยู่แล้วว่ามันถึงเวลาปุ๊บ
มันเวลานี่มันฮอดมากันอืม
เพลงก็ออกมา มันเวลามื้อนี้ทุกคนนี่คือคล้ายคล้ายว่า เป็นเซอร์ไพรส์ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เดะนี่แม่นบ่ถือว่าเซอร์ไพรส์อย่างยิ่ง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
บ่คิดเลยนะว่า โอกาสนี้ จังหวะนี้น้องสิได้มาอยู่ตรงนี้ มาเป็นดาวดวงเด่น มาเป็น เว้าง่ายง่าย
เด่นเลย เด่นเลย มานี่เด่นเลย
อาคือเป็นตัวชูโรงเลยล่ะ
มาแจ้ง แจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งอีกกับวง
ค่ะนี่ล่ะมานะชัยของเราสมัยแต่กี้เราเว้าน่ะ
อืม
อ่า แต่บางคนบอกว่าเราเขียนชื่อผิด คุมื้อนี้น้องใช้ชื่อมานะชัยนะ มานะชัย
ความเป็นมาก็คืออาจารย์ ส อาจารย์สนชัยเวลาเพิ่นไลฟ์เออ
เออเว้าค่ะ
เพิ่นบอกว่า อ่า เพิ่นเว้าถึงมานะ
เออ
มานะชัย มานะชัย เราก็ ก็มีคนทักไปเบิ่งอาจารย์เว้าผิด อาจารย์เว้าผิด
เออ เราบอกว่าบ่ได้เว้าผิด
เออเรา เราก็แย้งอาจารย์อยู่ว่า อาจารย์ เออ ผมเอิ้นแบบนี้ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซั้น
เออเห็นบ่ล่ะ มันก็กลายเป็นชื่อมงคล
แม่น
กลายเป็นชื่อ
เอ้ย มันคล้องเดะ
เออ มานะชัยสาวน้อยลำเพลินโชว์
มานะชัยสาวน้อยลำเพลินโชว์ <chuckles> เข้าเดะ เข้ากันเดะ
<laughs> โอ๊ย คัก ๆเนาะ
คือว่าเหมือนเป็นชื่อเขาเจ้าตั้งไว้รอเนาะ
<chuckles> บางคนบอกว่าหยังเกาะ บางคนเครียดคุณครูว่าคุณครูน่ะลืมน้อง
อ๋อ
แม่นอยู่บ่
<chuckles>
มุกวรพงษ์ผู้อยู่ใกล้ชิดบ่ได้ลืม
โอ๊ยบ่ได้ลืม
ครูน่ะเว้าถึงตลอด
ลืมได้ ก็บ้านเราอยู่บ้านเดียวกันอยู่สกลแหม
อืมอืมบ่ได้เคยลืมเออ
ไปหายามใดก็ได้ไอ้
หายามใดก็ได้ เบิ่งสีหน้า
เห็นการ อืม
ความรู้สึก
เห็นการพัฒนาของน้องเติบโตตลอด
แล้วมีคนว่าเดะครูน่ะคือกบนี่ กระโดดไปคนนั้น
เออ
ไปกระโดดไปคนนี้ เอ้าเราก็เป็นหยังเกาะ
<chuckles> เอาเป็นยูทูบ
เราเป็น บ่แม่น เราเป็น เอฟ ซี เราก็ต้องชื่นชมหลายหลายคน
เออ ๆ
หนึ่งในนั้นคือมานะนี่ที่อยู่ในใจเสมอ บ่เคยทิ้งเพิ่น
แม่นๆ
แล้วก็เป็น แล้วเป็นคน คนเดียวนะที่ ที่ไปฮอดเรือนฮอดซาน
อืม
คนอื่นทันได้ไปจักคนเดะ
เขาใกล้ เขาใกล้ชิดกับครอบครัวเพิ่นพร้อมเนาะ
เออค่ะรักแพงค่ะรู้จักเบิด
ก็ฝากความคิดถึงคุณ คุณปู่คุณย่าเนาะ อยู่ทางบ้านเพิ่นนำเนาะอืม
มีหยังก็โทรหา
อาผู้ อาผู้
อาเพิ่นอยู่แล้ว อาผู้เพิ่นอยู่แล้วจั่งซี้นะ ทางเออ
น้องสาวน้องปามี่เนาะ
ค่ะ ตะ ถามข่าวตลอดแม้กระทั่งพ่อปอบ่สำบายอั่นเกิดพายุนี่เราก็โทรส่วนตัวไปเลยเดะ
ก็อืม
แต่ว่าเราพ่อพ่อแม่เพิ่นบ่รู้จักดอก
มันเป็นเป็นเหมือนญาติกันไปแล้วเนาะเออญาติไปแล้ว
แม่นแม่น บ่แม่นว่าเราบ่ไปไปหาเพิ่น
อืม
เรา เราขาดจุดนั้นบ่แม่น แต่ว่าเป็นหยังจั่งบ่ได้ออกตัว เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องเพิ่นมันมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี
เออ หลาย หลาย หลายเออๆ
ชัดเจนแพงหลาย เราก็ได้แค่เบิ่งแม่นบ่เบิ่งเพิ่นก็จอบเบิ่ง
อืมมาเบิ่ง
โอกาสดีดีสำคัญสำคัญก็ไป
เราก็มีช่องทาง เราสิ เราสนับสนุนแบบนี้ เราก็เว้า
อืมแม่นแม่น
เว้าสนับเอ่อ เชียร์ไป
เห็นบ่คือขึ้นบ้านใหม่น่ะ ครูก็บ่ได้นิ่งดอน
อืม
อ่า นิ่งดูดายนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จน้องสร้างกำแพงเรือน
ครับ
น้องสิออกรถออกหยังเราก็ตามรู้จักเบิดแหละ
เอาแล้ว มีคนดีใจผู้หนึ่งอยู่ในวงสองก็มีอยู่เดะ
ฮะ
มีผู้ดีใจผู้หนึ่ง
มีไผดีใจ
เอ้า ฮักแพงครับ
เออ น้องฮักแพง น้องฮักแพง
คิดย้อนรอยถอยหลังภาพเก่าเก่าที่เพิ่นรำเพิ่นฟ้อนนำกันมาเนาะ
แม่นแม่นโอ๊ยยุงยุงยุงค่ะ แม่น อุ๊ยภาพคู่
เออ
อั่น ฟ้อนเกี่ยวกันนั่นน่ะ
เอามาเบิ่งดูภาพที่ว่าเพิ่นดอกไม้กันออกไปซอย
โอ๊ย ต้องไปหาเด้อ
เออหาภาพเก่าเก่า
ต้องไปหา เดี๋ยว เดี๋ยวสิปักหมุด เพราะแบบว่า อั่น แต่กี้นั่น แต่กี้ครูแมวเหมียวนั่นบ่ทันได้ให้หยังฮักแพงหลาย แต่ว่าน้องฮักแพงมาอยู่วงสองน่ะ ครูตามฮักแพงเดะบาดนี้ไปมอบมาลงมาลัยแบบตามติดเลยวงสอง
ก็ให้ เออให้ที่
แล้วก็มีคนหนึ่งที่เพิ่นมักก็คือน้องเอกชลวรินทร์ที่ที่ดีใจ
เอ่อชลบุรี เอ่อ เป็น
เพราะว่าเพิ่นบอกว่า idol ของผม แต่กี้ผมว่าสิตามไปหาวงหนึ่ง อยากไปอยู่นำมานะว่าซั้น
<chuckles> มาพ้อกันแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
บัดนี้ เออ เพิ่นสนิทกันมาตั้งแต่ก่อนแล้วล่ะนะคะ
เจอกันแล้ว เออๆ
ก็เลยมาคราวนี้ว่าดีใจอยู่ว่ามานะก็สิได้มาอยู่วงสองนำกัน ก็สิได้เบิ่ง idol ของผม เพราะว่า อ่าออนซอนออนซอน
เขาเจริญเติบโตเออ
ออนซอน
เอฟ ซีหลาย
เพลงที่น้อง อั่น เอกร้องนี่ก็ของมานะเบิดเดะ ตามรอยมานะ
อืมๆแม่น
ถึงแม้อาจจะแบบ
ๆ ๆ วาสนาบักเจี้ย
ร้องเออ
อะไร คือ คือแม่นหมดเลย
เพลงหยังเกาะฟ้าไกลดินอาจจะบ่ม่วนเท่ามานะ
เออ
เพราะว่าแต่มันก็คนละสไตล์
สไตล์สไตล์สไตล์
คนละสไตล์ เพราะว่าน้องออกเสียงหวานหวานเนาะ ก็อีกอีกรูปแบบหนึ่งก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
แม่นๆ
ดูสีหน้ามุกวรพงษ์ เพลงใหม่สิบ่เกิดติ
อ้าว ก็ต้องมีล่ะเออ
โอ๊ย
ต้องมี เพราะว่ามัน คือคือมานะนี่เขียนได้ง่าย
<chuckles>
เพราะว่า
ได้จักเพลงฮึ สิบสองสิบสามเพลงได้บ่ไล่เบิ่งดู
เรา เรามีตัว
ไล่เบิ่งดู สิจื่อ เราบ่อยากจื่อฮอดเพลงเลยนี่เดี๋ยวสิจักมื้อสิรวบรวมเพลงใหม่
เออ
เพราะว่าเรารู้จักว่าถึงเวลาที่เราต้อง
อืม
อ่า ได้มาเว้าถึงเพิ่นด้วยความดีใจ เพลงนัก
นักสู้ภูพาน
นักสู้ภูพาน นักสู้ภูพานคืนถิ่น
สู้เท่านั้น
สู้เท่านั้น
คือ อืม เซา
อ่าแนมเบิ่งแหน่ความหวังหมู่บ้าน
ไอ้ แนมเบิ่งแหน่ แล้วก็ ไอ้ที่ว่าเสาเอกเสาโทน่ะ เพลงหยังเกาะ
ไอ้เพลง
อ่า
สานฝันให้เป็นจริง
สานฝันเออเออ
ฝันที่เป็นจริง โอ๊ยเพลงหยังอีกเด้อนี่
เออ
เพิ่งได้เจ็ดหนึ่งเดะนี่
หลายอยู่ หลายอยู่
สิบสองเพลง นับเบิ่งคุณน่ะ เดี๋ยวคุณครูจั่งสิไล่เบิ่งว่ามีเพลงหยังแหน่ เดี๋ยวจำได้ว่าสิบสอง เอ่อ ตอนนี้ไล่ได้แค่เจ็ด
นักสู้ภูพานคืนถิ่น
สิบสอง
นักสู้ภูพานคืนถิ่นเออ
เออนั่นล่ะ หลายหลายเนาะหลายเพลง
หลายอยู่หลาย
หลายเพลง แล้วก็เพลงในทางที่เคยเที่ยว
อืมไป
ทางที่เคยเที่ยว
โอ้ หลายหลาย
โอ๊ยเลยเนาะ
อืม หลายหลาย
เนาะ เอาผู้ใดจื่อแหน่ก็เขียนลงมาอีกแหน่เด้อ ครูลืม ครูลืม
<chuckles>
ลืมมันหลาย
คิดเห็นเพื่อ เพื่อเชียร์ เพื่อสนับสนุนน้องนี่ล่ะเออ
เชียร์อาค่ะ ๆ มีโอกาสก็ให้เพิ่นร้องเพิ่นหยัง ดีใจนำน้องมานะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เว้าง่ายง่าย เอาเพลงใหม่ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวจั่งคุยกันว่าเป็นเพลงหยังเนาะเพราะว่า
จั่งว่ากัน แล้วก็ท่าเบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิมีโชว์ใหม่ใหม่กับฮักแพงคู่กันบ่
มีแน่นอน เชื่อว่าจั่งซั้นเชื่อว่าเชื่อว่า
เออต้องลุ้นเนาะต้องลุ้นเนาะ ต้องลุ้นต้องลุ้น
นะคะ ให้กำลังใจ ตอนนี้คือลูกสาว ลูกชาย
มาอยู่นำกันแล้ว
มาอยู่นำกันเบิดนะคะ อยู่ ลูกสาวลูกชายมาอยู่นำกันแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งดีดีดีงามเกิดขึ้นเนาะ เอาเดี๋ยวเจอกัน
ครับครับ
ยุ่ง ๆ ๆ ๆ เดี๋ยวเจอกัน
<chuckles>
ดีใจ ดีใจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ